โยและนี่คือเสียงของ Jakkaphat นะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็เป็นรายการนะครับทีวีพารวย EP 3 อีกแล้วนะครับผมก็เป็นรายการที่รวบรวมนะครับเหตุการณ์ที่ผมประสบพบเจอนะครับในแมปทีวีนะครับมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยไปพบเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout นี่เลย ZGoldTH รับเติมเกมมือถือเติมผ่านเว็บแพ็กเกจโคตรถูกโคตรคุ้มเติมเกมมือถือต้อง ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เกมนี้นะครับผมฟาร์มเปิดกล่องนะครับเปิดนู่นเปิดนี่นะฮะได้ประมาณ 200,000 กว่านะครับผมกำลังจะเปิดสวิตช์ออกนะครับแต่ดันเจอกระเป๋าปริศนานะครับ คาดว่าจะมีคนนะครับผมนะ
มีตัวนั่นน่ะ
เรียบร้อยฮะมีคนจริงๆด้วยครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในเป้เขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะ
นี่ไงมือสไน
คนนี้นะครับก็จะเป็นปืน F2000 นะครับแล้วก็นะฮะ SG นะครับผม หลังจากเราเตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมออกนะครับผมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมทางออกนี้เนี่ยชอบมีคนดักด้วยนะครับ เกมนี้นะครับผมได้ 500,000 โคเอิลนะครับ ก็ยิงคน 1 คนนะครับผมนะ เกมนี้นะครับผมเกิดโซนด้านหลังนะครับแล้วก็กำลังจะเคลียร์บอทนะตรงกลางนะครับ เป็นบอทเกาะ 5 นะครับผมนะ
เออเฮียโดนสักที เฮ้ยมีตัว
ตอนนี้นะครับมีศัตรูนะฮะมาตรงกลางเหมือนกันนะครับผมแล้วเพื่อนผมก็ตุยไปหมดแล้วด้วยนะ
เหลือพี่คนเดียว แบบอาร์ ประมาณ
กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตาย
จังหวะนี้นะครับผมโดนซุ่มโจมตีนะครับผมนะ มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะ เกาะผมเกือบแตกแล้วฮะโอ้โห
Don't rush in, numbnut!
ใครว่าแม่งยิงกู
แม่พี่แกจะเล่นระเบิดผมแล้วไงนะครับ นะ เวลาตอนนี้เนี่ยมีจำกัดนะครับเหลือ2นาทีนะครับผมก็นะฮะถ้าเกิดผมขืนเล่นกับเขานานนะครับ นะได้หลงทางแน่นะฮะเดี๋ยวผมจะนะปาระเบิดนะไล่เขาแล้วก็จะถอยกำลังนะครับ แม่พี่แกเนี่ยตามราวีผมไม่เลิกนะฮะ ขัดเวลาคนกำลังจัดของนะครับผมเลยนะครับดักรอพี่แกเลยนะครับผมนะ เรียบร้อยฮะเล่นกับใครไม่เล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาเป๋าไปวางก่อนนะครับเพราะว่ามันหนักนะเดี๋ยวผมจะไปดูปืนศพเขานะครับว่าเป็นปืนอะไรนะครับ ปืนที่เขาใช้นะเป็น RPK นะครับผมนะ
แม่ง โอ้โห มันเอาอะไรมามั่งวะเนี่ย
เกมนี้นะครับผมก็ออกอกแสนนะครับผมนะ
เฮ้ย
ก็นะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอคนละ1ไลค์นะฮะแล้วก็1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
เอ้ย เฮ้ย